แรกรักตอนที่สิบแปด มิลินได้รับข้อความของฉัตร ไม่คิดว่าอาคี จะบังคับฉัตรให้ไปเจอกับพ่อแม่ โชคดี ที่มิลิน ยังไม่ได้เจอกับพวกเขาไม่อย่างนั้นฉัตรคงโชคร้ายแน่ๆจะไปช่วยฉัตรตอนนี้ก็คงไม่ทัน ถึงต่อจะให้ณนนท์ช่วย ก็คงไม่ทันการแล้ว สิ่งที่ทำได้คือได้ถูกอวยพร ฉัตร นั่งเจียมเจียมทำตัวเรียบร้อยอยู่ต่อหน้าพ่อแม่ของอาคี ไม่คิดว่าพวกเขาจะรวยมาก แล้วก็ เอ็นดูตัวเองมากด้วย อัคคียิ้มอย่างภูมิใจ พอเชื่อว่า พ่อแม่ต้องชอบลูกสะใภ้คนนี้ แต่ไม่คิดว่า จะชอบ ชอบมากถึงขนาดนี้ มิเสียแรง ที่แย่งพี่ชายมา ต่อด้วยความที่เป็นครอบครัวนักธุรกิจ ทำให้คุยกันไม่นาน ฉัตรยังคงตื่นเต้น แม้พ่อแม่ของอาคี จะออกไปแล้ว ขอโทษด้วยนะ พ่อแม่ของฉัน ชอบทำงาน ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ดีแล้ว ฉันตื่นเต้นแทบจะบ้าอยู่แล้ว ตื่นเต้นอะไร ไม่น่าบังคับฉันมาเลย ขอโทษนะ ก็ฉันอยากเปิดตัวแฟนนี่ แล้วแบบนี้เรียกว่าเปิดตัวหรือยัง อืม เปิดตัวแล้ว งั้นต่อไปนายก็ต้อง ทำดีกับฉันให้มากๆไม่ว่าฉันจะทำอะไรที่ไม่ดีนายห้ามโกรธเด็ดขาด ได้ฉันจะไม่โกรธ จริงๆนะ จริงๆรักแล้วก็ไม่โกรธ รักแล้วก็ต้องทนุถนอม แต่สิ่งที่มันยังคาใจคือชอบณนนท์มาก่อน เขาคนเป็นคนเดียวและคนแรก ที่ควรรัก ไม่ใช่พี่ชาย แม้เขาจะฝังมันไว้ในส่วนลึกของหัวใจ แต่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอยู่ดี มิลินที่กำลังรอข่าวจากฉัตร ตอนนี้ก็เงียบกริบ แสดงว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น อัคคียังคงจับไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นมิลินก็ยังร้อนใจ น็อต ฉันคงรออย่างนี้ไม่ได้แล้วแกดูร้านนะ ได้ได้ แก ต้องช่วยฉัตรด้วยนะ ฉันช่วยแน่ แกก็ดูแลตัวเองด้วย อืม มิลินที่กำลังจากไปเจอกับณนนท์เข้าพอดีณนนท์ บอกว่าพ่อแม่เจอกับฉัตรแล้ว แล้วพวกเขาก็ชอบฉัตรมาก มันไม่มีอะไรต้องห่วง ให้สบายใจได้ แต่มิลินรู้สึกไม่สบายใจเลย จนต้องคู่ขับรถมาถึงคอนโด แล้วมาคุยกันต่อในห้องณนนท์ อัคคีจะไม่ทำร้ายฉัตรแน่นะ ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าไม่ นายก็พูดซะอย่างเงี้ย ก็จริงๆนี่ หมอนั่นพาไปพบพ่อแม่อย่างนี้แล้ว คงจะจริงจัง ไม่ใช่เพื่อแก้แค้นฉัน อย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย อย่างน้อยๆพอรู้ก็แค่โกรธ มิลิน อะไรเหรอ แล้วเราจะเปิดตัวกันได้ตอนไหน หรือว่าต้องปิดบังตลอดไป จนกว่าอัคคีมันจะรู้เรื่องฉัตร หรือไม่ก็ ให้มันแต่งงานไปก่อน อันนี้ฉันก็ไม่รู้ ไม่รู้ แบบนี้ฉันก็เสียเปรียบนะสิ อัคคีมันทำสำเร็จแล้ว มันแก้แค้นฉันสำเร็จแล้ว ดูฉันสิ มีแฟนก็เปิดตัวไม่ได้ ไอ้อัคคี นายอย่านะ ตอนนี้อัคคีเป็นแฟนฉัตรไปแล้ว นายจะทำร้ายเขาไม่ได้ แต่มาเล่นงานฉันก่อนนะ แฟนก็แย่งของฉัน แถมยังจะ จะทำอะไรอีกก็ไม่รู้ ดีไม่ดี ถ้ามันรู้ความจริง มันอาจแย่งไปจริงๆก็ได้ ฉันดูเป็นคนแบบนั้นเหรอ ไม่ไม่ ฉันขอโทษ รู้แล้วก็ดี ยิ่งเป็นห่วงฉัตรอยู่ นี่ต้องเป็นห่วงฉันสิ เป็นฉันนะที่ถูกเล่นงาน ไม่ใช่ฉัตรซะหน่อย แต่ฉัตรช่วยพวกเรานะ ยอมเสียสละตัวเอง เสียสละอะไร ไม่ใช่ฉัตรชอบอัคคีอยู่แล้วเหรอ นี่นาย ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะ ไม่ถูก อย่ามากล่าวหากันสิ ไม่ได้กล่าวหา แค่พูดตามความจริง ความจริงก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจไหม เราฉันต้องรอจนถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้สิ มิลินก็ไม่รู้หรอก พอไม่รู้นี่แหละ ก็ทำให้ณนนท์ค่อนข้างเคือง เคืองแล้วก็ลากเข้าห้อง เข้าห้อง แล้วมิลินก็ต้องยอม แต่คนที่โดนลากเข้าห้องจริงๆ อย่างน็อต ให้ตายก็ไม่ยอม สองมือไขว่คว้าอากาศ ไหล่ที่ยึดเหนี่ยว ถูกธเนศลากเข้าไปในห้องทำงาน หลังจากรู้ว่าน็อตอยู่คุมร้านเพียงคนเดียว ก็สั่งปิดร้านทันที น็อต ถูกอุ้มมาที่โซฟา หลังจากถูกลากเข้ามาในห้อง ปล่อยนะ คุณจะทำอะไรผม โอกาสของฉันมาถึงแล้ว จะยอมดีๆ หรือว่าจะให้มัด หรือล่ามโซ่ดีล่ะ อย่านะ ผมกลัว ผมกลัวแล้ว ถ้ากลัวก็ต้องยอมดีๆสิ ฉันรับรองว่าจะทะนุถนอม และเบามือที่สุด ไม่ ฉันไม่ยอม น็อตกลัวมาก เมื่อเห็นอัคคีถือเชือกมาเพื่อมัดตัวเอง ทันทีที่เชือก มัดตัว น็อตก็ถึงกับหมดสติไป เพราะความตกใจธเนศก็ตกใจ และรีบเข้าประคองธเนศเรียกน็อตสองสามครั้ง ก่อนที่จะโทรตามหมอ หลังจากหมอมาตรวจอาการธเนศก็พาน็อตไปส่งที่บ้าน ตอนนั้น ที่บ้านยังไม่มีใครธเนศก็เลยถือวิสาสะอุ้มน็อตเข้าไปในห้อง พอน็อตรู้สึกตัวขึ้นมา ยังเห็นธเนศอยู่ ก็ร้องโวยวาย นี่คุณ คุณจะทำอะไรผม คุณเข้ามาในห้องผมได้ยังไง ทำไมจะเข้ามาไม่ได้ คุณออกไปเลยนะ ไม่งั้น ผมจะจ้างตำรวจจับคุณ ใจร้ายจริงนะ ฉันอุตส่าห์พามาส่งถึงบ้าน ก็จะจับฉันขังคุกซะแล้ว ทำคุณบูทาโทษแท้ๆคุณ คุณพูดอะไรนะ ก็พูดความจริงไง คุณหมดสติในห้องทำงานผม ผมก็เลย พาคุณมาส่งที่บ้าน หลังจากให้หมอตรวจ ก็พาคุณมาอยู่ในห้องนี้ ผมผิดอะไร คุณช่วยบอกผมทีสิ นั่นสิ ทำไมถึงกลับมาที่บ้านได้ พอน็อตนึกออกว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ชี้หน้าธเนศ ก็เป็นเพราะคุณไง คุณจะปล้ำผมในห้องทำงาน แล้วก็จะใช้เชือกมัดผม จนผม ผม เฮ้ย หลักฐานล่ะ มีหลักฐานหรือเปล่า ไหนเชือก ไหนว่าจะปล้ำ คุณก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าคุณเสียตัวให้ผมหรือยัง น็อตถึงกับอ้าปากค้าง นึกขึ้นได้ เสื้อผ้ายังอยู่ครบ ร่างกายก็ยังคงสมบูรณ์ธเนศไม่ได้ทำอะไร ถึงตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำ แต่คิดที่จะทำ ไม่ถูก คุณจงใจ เพียงแต่ว่าคุณทำไม่สำเร็จ แม่ อยากให้สำเร็จจังเลย งั้นตอนนี้ดีไหม ไม่มีใครอยู่ซะด้วย แบบนี้ก็ดีเลยธเนศพูดพร้อมกับขยับเข้ามาใกล้อย่างคุกคาม ทำให้น็อตถึงกับยกมือขอร้อง ในขณะที่นอนอยู่บนเตียง ยอมแล้วยอมแล้ว คุณอย่าทำอะไรผมเลยนะ ผมขอโทษ ผมจะไม่ว่าคุณอีกแล้ว ยกโทษให้ผมนะคุณ ยกโทษดีไหมนะ หรือว่าไม่ดี คุณใจดีจะตาย คุณไม่ทำอย่างนั้นหรอกใช่ไหม ไม่แน่ ถ้าคุณดื้อ ผมก็จะทำ นั่นไงว่าแล้ว ว่าคุณจะไม่ทำอะไรผม ถ้าแน่อยากทำอยากทำมาก อยากทำตอนนี้เลย แต่เป็นเพราะฉัตรและอัคคีที่กลับมา ทำให้ขัดจังหวะของธเนศ ธเนศมองร่างเล็กๆที่หล่นลานลงจากเตียง ออกไปจากห้อง โดยเขาที่เดินตาม เมื่อฉัตรเห็นหน้าซีดๆของน็อต ก็ตกใจ ว่าทำไมน็อตถึงกลับมาที่บ้าน และยิ่งตกใจกว่าเมื่อเห็นธเนศ และความสงสัยทั้งหมดทั้งมวล ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ไม่แปลกใจเลย ที่น็อต จะมีสภาพอย่างนี้ ฉัตรรีบเข้าไปจับมือของน็อต เกิดอะไรขึ้น เขาทำอะไรแก ไม่ ยังไม่ทันทำอะไร น็อตกระซิบกระซาบบอกฉัตร ในขณะที่ ถูกอัคคีจ้องมองอยู่ เพราะอัคคีได้ยินเต็มๆสองรูหู ว่าน็อต เรียกมิลินว่าฉัตร ฉัตรที่ว่านี่ เป็นชื่อเล่น ชื่อเล่นใช่ไหม น็อตและฉัตรที่ยังไม่รู้ตัว ก็ยังคุยกัน ว่าอยากให้ธเนศกลับไปก่อน เพราะถ้าธเนศอยู่ เขาไม่สบายใจเลย ธเนศเหมือนจะรู้ตัว เลยขอตัวกลับก่อนก่อนที่ทั้งคู่จะเอ่ยปาก แต่ก่อนที่จะเดินออกไปก็อดไม่ได้ที่จะมองอัคคี และมองอย่างสงสัย ว่าอัคคีมาทำไมที่นี่ แม้เรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องที่เขาควรใส่ใจ แต่มันก็อดคิดไม่ได้ น็อตสบายใจขึ้นเมื่อธเนศกลับไปแล้ว แล้วเหลือบมองอัคคี ทำไมเขาถึงมาด้วยล่ะ ฉัตรแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ก็ฉันไปพบพ่อแม่เขามาไง จะไม่อยู่กับเขาได้ยังไงล่ะ เขามาส่งฉัน เออ ฉันลืมไปเลย มัวแต่ กังวลเรื่องของตัวเอง ขอโทษนะ แกโอเคหรือเปล่า โอเค ฉันโอเค แบบนี้ก็ดีแล้ว งั้นแกคุยกับเขาไปนะ ฉัน ไปที่ห้องก่อน อืม เมื่อน็อตเดินกลับไปที่ห้องแล้วอัคคี ก็จ้องหน้าของฉัตร จ้องเหมือนจับผิดหมายความว่ายังไง หรือเขา จะรู้แล้ว ไม่สิ จะรู้ได้ยังไง ไม่มีพิรุธเลย ไม่มีพิรุธเลยสักนิด อัคคีนั่งก่อนสิ อืม อัคคีนั่งแล้วแกล้งถามเรื่องธเนศ ว่าธเนศ กับน็อตมีความสัมพันธ์อะไรกัน ฉัตรรีบปฏิเสธ ว่าเป็นแค่หุ้นส่วน เพราะเขายังเป็นหุ้นส่วน แต่เชื่อว่าอัคคีก็คงรู้เรื่องนี้ อัคคีพยักหน้า เพราะเขาก็รู้เรื่องนี้ เพียงแต่ สายตาของเขามองไม่ผิดแน่ ว่าน็อตกับธเนศ อาจจะ มีความสัมพันธ์กัน นายจะอยู่ทานข้าวไหม ไม่ดีกว่า เพื่อนเยอะไม่ใช่เหรอ นอกจากเพื่อนคนนี้ก็ยังมีคน คนนั้น ฉันไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ก็เพราะอัคคีมากวนประสาทที่ร้าน ปะทะกับมิลินหลายครั้ง รวมถึงตัวฉัตรเองด้วย ไม่ชอบหน้ากันก็คงไม่แปลก มาแบบนี้มีใครชอบกันบ้าง ตามใจ ไม่อยู่ก็ไม่อยู่ แต่ฉันบอกไว้ก่อนนะ ว่ารายนั้นเขาก็มีแฟน แล้วเขาก็อยู่ที่คอนโดกับแฟน เขาก็ไม่ค่อยได้กลับมาหรอก จริงเหรอ ไม่ได้กลับมา แต่วันนี้ วันนี้ไม่ได้แล้ว นายปฏิเสธไปแล้ว วันหลังแล้วกัน นี่ฉันพลาดไปใช่ไหมเนี่ย ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค โอเค เอาไว้วันหลัง ฉันจะมาทานข้าวด้วยนะ อืม